ขอ <laughs> ถ่ายคลิปด้วยได้ไหม โอเค
อืม
อ่าชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อมิมี่
อ่าฝึกงานมาสี่เดือนรู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกดีรู้สึกว่าเข้ากับคนได้ เยอะ
อืม แล้วเอ่อมีประสบการณ์อะไรไหมที่ที่คิดว่าตื่นตื่นตื่นเต้นมากที่เนี่ย
ประสบการณ์ตื่นเต้นเนาะ
คุยกับฝรั่งไหมเจอฝรั่งหรือว่าเจอชาวจีนอะไรอย่างงี้
ได้ทำงานทั้งวันแบบไม่ได้พัก
อืมได้ทำงานยังไม่พัก แล้วทำไมถึงอยู่คนเดียวได้เนี่ย
เพราะว่าหาวิจัย
เอาหาวิจัย
หาวิจัยอยู่
ปกติเป็น introvert หรือเปล่าเนี่ย
เป็น introvert รู้ได้ไงเนี่ย
อืม รู้สึกว่าถ้าเดานะพี่พี่ชื่ออะไรนะ
มิมี่
พี่มีมี่น่าจะชอบอนิเมะหรือไม่ก็ต้องวาดรูปสวยอ่ะ
ไม่ วาดรูปสวย
เพราะว่าพี่ดูติดติด <laughs> ใช่ไหม
ใช่รู้ได้ไงเนี่ย
เพราะว่าน้องก็มีรุ่นพี่ที่เขา จะ introvert แล้วก็ดูมีอะไรดูแบบดึงดูดมาก
อื ม
พูดตรงๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอ ลักษณะนี้มานานแล้วนะฮะ
คนแรก
ก็เลยเดาว่าเพราะว่าถ้าลักษณะอย่างเงี้ยผมสามารถตีความได้คือหนึ่งถ้าวาดรูปสวย ไม่วาดรูปสวยก็ต้องชอบอนิเมะอะไรเงี้ยชอบการ์ตูนอินกับเรื่องพวกอนุฮานะอย่างเงี้ยรู้จักไหม
ไม่
อ่าไม่รู้จักเลย
แต่วาดรูปวาดรูปได้อยู่
โอเคแล้วอันนี้เรียนสาอาคณะอ่ะสาขาอะไรครับ
เดียวกับพวกเพื่อน
ก็คือ
นันทนาการ
นันทนาการ
ใช
อันนั้น่เป็นสาขาหรือคณะเนี่ย
เป็นสาขา
เป็นสาขาวิชา
วิชาผู้นำนันทนาการ
อ๋อผู้นำนันทนาการ
ใช่
อ่ามศวเนี่ยไกลจากที่นี่หรือเปล่าครับ
มีอยู่สองเขตก็คืออโศกกับที่องครักษ์คลองสิบหก
องครักษ์อันนี้ก็องครักษ์ใช่ไหม
ใช่เรียนที่องครักษ์แล้วก็มีเทอมนี้ที่ไปเรียนที่ประสานมิตร
อ่า ประสานวิทย์
ประสานมิตรก็คือที่อโศก
อ๋อก็คือสองมหาลัยอ่าสองมหาลัยแต่ว่าเวลาเรียนบางบางคอร์สมันต้องย้ายไปเรียนเอ่อเป็นรายวิชาใช่ไหม
มีหนึ่งมหาลัยแต่ว่ามีสองเขต ก็คือสลับกันเรียน
อ๋อมีสองเขต แสดงว่าเราก็ต้องขับรถไปนั่งไปนู่นเลย
ถูก
เฮ้ย
แต่ว่ามันไม่ได้บ่อยมันอาจจะเป็นเทอม
อืมเป็นเทอมแสดงว่าเราก็ต้องไปอยู่หอแถวอโศกถูกไหม
ใช่ ไม่
อ๋อไม่ใช่
แต่ละเราขับรถไปจากองค์ไปนู่นใช่
อืมเออดีจังเลย แล้วก็จะบอกว่าเราไม่ได้ทำวิจัยเราอิจฉาคนที่ทำวิจัย สำหรับผมนะเรียนสาขาภาษาอังกฤษใช่ป่ะมันเป็นหลักสูตรใหม่ก็คือไม่มีวิจัยจบให้ทำแต่แลกกับการฝึกงานสองรอบตอนนี้ผมอยู่ปีสามหมายความว่าอ่าปีหน้าผมก็ต้องฝึกอีกรอบ ถ้าเป็นพี่พี่เลือกอะไรระหว่างฝึกงานสองรอบไม่ทำวิจัยกับทำวิจัยแต่ฝึกงานหนึ่งรอบก็คือปีสี่
อืม ฝึกงานสองรอบ
เห็นไหม <laughs> ทำไมอะ แสดงว่าวิจัยมันเนี่ย
ก็ดูนั่งหาวิจัยคือมันนั่งหาวิจัยไม่เจอมันภาษาอังกฤษมันไม่เจอ
อ๋อทำคนเดียวเหรอ
ทำกับเพื่อน
ตกใจว่าทำคนเดียว
ไม่ได้ทำคนเดียว
อันนี้ใกล้จะเสร็จหรือยังฮะมีความ
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เคียงเลย
อืม ไม่ใกล้เคียงเลย
แม้แต่นิดเดียว
อือหือ ทำภาษาอังกฤษเหรอพี่
วิจัยต่างประเทศ
อ๋อ นี่มีเพื่อนเล่น <laughs> อ่ะโอเคก็ขอบคุณมากที่เรามาบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เจอกันครับ เหนื่อยมากเลยวันเนี้ยนะคะ ก็วันนี้ได้ถ่ายรูปกับ วันนี้ได้ถ่ายรูปกับใครนะ
เธอไม่ทันเขาถ่ายรูปรวมกัน
อ๋อฉันเห็นอยู่ไม่เป็นไร อย่าเลย อย่าเลย ให้ให้เราจากกันได้ดีเถอะ อืมวันนี้นะคะ เราได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เฮ้ยมึงอันนี้รอยอะไรอะมุก ไม่ใช่รอยรองเท้าใช่ปะ
รองเท้า
ใครมาเหยียบ
ไม่รู้
มึงเหยียบเหรอรองเท้ากูไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่รู้
ช่างมัน คือวันนี้เราได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็คือเราได้ถ่ายรูปกับคุณเสือใช่ไหมมึงเรียกเขาว่าอะไร
พญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่งเออ เพราะว่าแบบสานฝันมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะ งงว่าใครนะคะ อ๋อ ก็คืออืม ไม่บอกให้ไปติดตามกันเอาเองนะคะ เพราะว่าคนที่จะมา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่จะมาแบบ อะไรอย่างนี้ได้ต้อง ต้องสุดๆแล้วนะคะ คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยถ่ายคลิปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ มาถึงตอนนี้แก่ละ ตอนนี้แก่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ่ายทำไม นะคะ ก็ถ่ายได้นะครับ ผมจะไปดัดฟันแล้วเราก็จะไปดัดฟันแล้วเราก็จะไม่ ฟันเหยินอีกต่อไปในวันหนึ่ง แต่ว่า แฟนบอกว่าให้ดัดตอนที่เรียนจบก็เลยเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวดัดตอนนี้เลย เข้าใจปะ แต่ว่ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่า <laughs> ก่อนที่จะดัดฟันดัดสันดานก่อน เออ ดัดสันดานก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเราก็ <laughs> ตลกอะ คือตอนเด็กฉันชอบทำทำจมูกอะ <laughs> ตลกอะ แต่แกเข้าใจว่ามันมันไม่ได้คัดจมูกนะเว้ย แต่มันแบบ มันรู้สึกขยเยออะ ถ้าถ้าแบบประดิษฐ์คำศัพท์คือมันขยเยอจมูกอะ คือมันอยากจะแบบ แต่เราก็ไม่ได้ทำนานแล้วไง นะคะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าเอ่อปวดมาก ปวดเมื่อยมากนะคะ ปวดเมื่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ กับรายการ กับรายการที่มีชื่อว่าบ้าจังกรูนะคะ บ้าจังกรู โอ้ย ฉันก็หน้าตาแบบ อื้อหือ จริงๆนะคะ หน้าตา <laughs> มีสิวไง แต่ว่าเป็นคนสวยเราไม่ไม่แคร์นะคะ หนังหน้าเราดีก็พอ ดีดีกับผีเลย นะคะ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเจอกันที่ได้บ๊ายบาย